ฉันขอร้อง
พ่อใจเย็น
พอได้แล้ว
เฮ้ย
พี่เสือก
เมา
สมศักดิ์พลาดท่า
มันต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วมั้ง
เสือกยา
พ่อ เฮ้ย
เอาเออไอ้ อ้าวไอ้ที่ไอ้นี่อ้าวนักเลงเก่า
เออล่วงเลยครับ
ไอ้เต้ย
ตีแม่งเลยมั้งไอ้ชิบหายมึงต่อยกูเป็นใครอะ
เล่นเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยลูก
นี่เลยครับคือผู้มีอิทธิพล
ตาย เฮ้ย มึงเฮ้ย ช่วยหน่อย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 เออ
อันนี้เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็มครับ
หมี บุบมั่งไหมนุ
เออ
พ่อ
ไม่รู้ว่าเมาหมัดหรือเมาอะไรครับ
พ่อมานี่ก่อนพ่อ
พ่อ
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วพ่อรู้ไหมเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใจเย็นเริ่มใจร้อนแล้วเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ลูกเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ไอ้เสือกนี่นี่มันลง
ทำไมทำไมลูก
มันละแกมันละแกน้องมันละแก
ยังไง
พ่อใช่มันตีหนูมาด้วย
ลูกไม่เข้าใจหรือไง
ยังไงลูก
พ่อลุงเสือมันตีก้นหนูมาด้วย
อ้าวมันตีกูเหรอ
ใช่มันตีก้น
มันไล่ฆ่าฉันมาพ่อไม่เห็นหรือไง
ไม่แต่เรื่องฉันสำคัญกว่าพ่อเรื่องฉันสำคัญกว่า
พ่อก็เห็นว่ามันฆ่าฉันแต่พ่อมาไม่ทันฉันตายไปแล้วพ่อ
ฉันฉันสำคัญกว่าพ่อ
เออเออ
ตาย
เวรแท้ๆใจเย็นๆลูกไอ้หนูหลีจุกปากแล้วกู
กรรมตามทันตายซะเลยไอ้สัตว์
ใจเย็นๆลูกพ่อยังมึนกับกินปลาเค็มของหมีอยู่เมื่อกี้เลย
เออ
มึงพกปลาเค็มมากินด้วยเลย หิวข้าวต้มเลยอะไรลูกใจเย็นลูกใจเย็นค่อยๆคุยกันลูกไอ้หนูใจเย็นนะลูกนะดี
ใจเย็นได้ยังไง มันจะฆ่าฉันนะพ่อพ่อก็เห็นถ้าพ่อมาไม่ทันฉันตายเพราะฝีมือไอ้เสือกไปแล้ว
นี่มึงกล้าทำร้ายลูกกูเหรอ
กำนันผมไม่ทำถึงขนาดนั้นหรอก
มึงอย่ามาเถียงนะมึงเถียง
ผมไม่ได้เถียงนะ
มึงนั่นแหละเถียง
ก็พูดอย่างนี้จริงๆก็พูด
แล้วมึงอะไรกับพ่อกู
โอ้เดี๋ยวถีบหน้าแม่ง
ธรรมดาไปไง
อ้าวอ๋อนี่ที่พ่อกูเหรอไอ้ตอนนี้พ่อกูเหี้ย
เลย เฮ้ย
ถีบไหมอ่ะมาดิ
ไอ้ต้นกับเพื่อนกูนะ
ใจเย็นลูกใจ
มึงก็เพื่อนกูเหมือนกัน
มึงเป็นอะไรกูถีบหน้ามึงนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
กูก็ไม่กลัวมึงถีบมากูถีบกลับ
เอาเลยไอ้หนู
ใจเย็นลูก
มาดิ
มึงก็มาดิ
กูกูเตะให้
มึงก็มาดิ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
เออ
มึงทะเลาะกันไกลๆหน่อยได้ไหม นี่ถ้าหน้ากูโดนส้นตีนมึงเนี่ยเขาก็ด่ากูไอ้หน้าส้นตีนอีก
ก็พ่อมันมัน
ก็แต่แต่ลูกยังไงลูกเราลูกเราเรา
มันหมั่นเคี้ยวเนี่ย
เราลูกเราค่อยๆลูกใจเย็นๆลูก
ไม่หรอกกูซัดนะ
ใจเย็นลูกใจเย็นๆใจใจร้อนลูกพอใจร้อนแล้วพอกลัวหมดเลยลูก
กำนัน
บอกเข้าไปพ่อ
เดี๋ยวสมศรี
ฮะ
ไปทางนู้น เดี๋ยวก็โดนส้นตีนคนอื่นจนได้อะยืน นี่
กำนันผมต้องขอโทษ
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกนะใจเย็น
ผมวู่วามไปนิด
เฮ้ย
เพราะฉะนั้น ผมไม่คิดฆ่าคุณสมศักดิ์ ผมขอโทษกราบเท้ากำนันแล้วครับ
เฮ้ย
ดีมากดีมากเท้าอยู่นี่ไอเวน
อ้าวกำนันย้ายหัว
เท้าอยู่นี่
อ้าวย้ายส้นตีนมาไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มึงนี่ไม่สำเนียกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนมึงเนี่ย
ใช่เลยพ่อใช่
ใช่ใช่ใช่ลูกใจเย็นลูก
ไอ้ตัวเนี้ย
แกงแกงแล้วแกงร้อนแกงร้อนใครแกงร้อนใคร
ข้าวแดงแกงร้อน
เออ
ที่ร่ารถกระบาลมึงมา
พ่อเนี่ยพูดถูกเลย
ด่าพ่อด่าพ่อ
ใช่ลูก
เดี๋ยวพ่อจะช่วยกันนะพ่อ
ไม่ต้องเอามือสะกิดพ่อบ่อยลูกใจเย็น
ถูกต้องแล้วพ่อ
ไม่ต้องสะกิดพ่อบ่อยลูกมือแข็งแล้วเกินมือสากนะเนี่ยนิ้วโป้งสากมากนะเราเนี่ย
เฮ้ย
กาหลงไม่ได้มีความผิด
มึงไม่ต้องพูดเลย
ใช่ลูกนี่เป็นไงไม่ต้องแตะไหล่พ่อไอ้หนูลูกไม่จับมือ
เออ
มือสิลูกมือลูกมือ
มือโทษที
นรกลูกนรกเออมือลูก
เออ ท่านกำนันครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ
มึงเล่ามา
จริงๆแล้วเนี่ยสมศักดิ์กับผมก็เพื่อนกัน
เออ
และนี่มันก็พ่อเพื่อนผม
ใช่
อย่างนี้ก็ไม่ยอมไม่ได้
อืม
อย่างป้ากาหลงคนนี้ เขาก็เป็นคนที่น่านับถืออีกคนหนึ่ง
แล้วยังไง
จะให้ไอ้สมศักดิ์พร้อมด้วยคุณหนูสมศรีมาทำป้ากาหลงอย่างนี้มันไม่ได้หรอกครับ ผมว่าแล้วครับถ้าเกิดอย่างนี้เรื่องให้มันแล้วให้มันแล้วต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าจะหาคนผิดสักคนหนึ่งถ้าเกิดท่านอยากลงโทษแล้วก็ พ่อผมเลยครับ
อ่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
นี่กูพ่อมึงนะ
โทษ
พ่อ
ยังไงลูกยังไง
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันคิดจะเอาชีวิตฉันฉันไม่ยอมนะพ่อพ่อเนี่ยต้องจัดการให้ฉันนะ
ได้ลูกได้เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวปั๊ด
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกนะใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจร้อนเหลือเกิน
เตะแม่งเลยนะมั่ง พวกมึงเนี่ย ไอ้เดี๋ยวกูเนี่ยเตะพ่อโชว์เพื่อนแม่งเลย
ว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์ลูกนะแต่คนอื่นโชว์ก็ได้ลูกไหมหนูใจร้อนนะ
หาย แม่งเอ้ย
แหมคนรักไม่มาใจร้อนนะลูก
มึงคิดว่ามึงแน่มากเหรอ
ใจเย็นใจเย็น ให้มึงโทรตามที่อยู่ไหนเนี่ย คนรักไม่มาใจร้อนเนี่ย
ไม่ว่าง
แม่งมันโมโหนะเว้ย
แล้วใจ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
มึงนี่ไม่ดูตัวเองเลยนะไอ้เติ้ล
เออใช่ใช่ทำไม
ผมเนี่ยสองสีแล้วแม่งมึงย้อมให้เป็นสีทอง
เออ ถูกต้อง
มึงมีสติปัญญาหรือเปล่า
ไม่มีหัวคิด
โตเป็นวัวเป็นควายแล้ว
มึงนี่ไม่คิดจริงๆ
เออมึงเนี่ยแทนที่ทำให้คนเขานับถือ
ถูกต้อง
กลับทำให้เขาหมดศรัทธา
ถูกต้อง
โถ่ไอ้หน้าส้นตีน
นี่ใครด่าใครลูกด่ามันใช่ไหมลูก
อ๋อ
ด่ามันดิพ่อ
ด่ามันด่ามัน พวกมึงเนี่ยนะ ไม่เกรงใจกูบ้าง
ทุก
ตั้งแต่เล็กกูเลี้ยงดูมึงมา ฮะส่วนมึงก็ไม่อบรมบ่มนิสัยลูกเต้ามึง
เออ
จนเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้
ใช่ถูก
รู้ไหมว่าทำอะไรไม่เกรงใจกูแล้วใครจะนับถือกู
เออ
แล้วใครพ่อใครลูกก็อยากรู้สองคนเนี้ย
กำนันครับ
จัดการมันดิ
จะจะจะจัดการ
โห
กำนัน
ลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวแม่ง ถ้าเป็นอย่างนี้มากนะ
การลูกยังไงยังไงลูก
วันหลังไม่ให้ดูดนมแม่นะ
มันจะไม่ดูแล้วเหรอ ไอ้ดูแต่ว่าแม่เองตายไปตั้งแต่เล็กแล้วลูก
เอาเหรอ
แม่เองตายไปแล้วตอนที่ว่าแม่เองเกิดปุ๊บเนี่ยแม่เองตาย
ตายเพราะอะไร
พ่อกินลกแม่เองว้าว
โอ้ยเวน
ทุกวันเนี้ยที่มึงเห็นดูดนมไม่ใช่นมแม่มึงหรอก
นมอะไรใคร
นมใคร
นมมันดูดดูดนมหมา
มึงเอาอะไรมาพูด
กำนันครับ
ทำไม
มึงเอาอะไรมาพูด
เฮ้ย
แสดงว่าหลังวัดวันนั้นมึงแอบ
มาดินี่
มึงแอบเห็นใช่ไหม
กูเห็นตูด
กูเนี่ย
ตูดหมา
ตูดมึง
ไอ้เวร
กำนันขอรับ เห็น เห็นแก่ผมสักครั้งสักขอรับกำนัน
ไอ้ไอ้เวรมึง เอายังไง
เรื่องนี้อย่าให้มันปลายบานดีกว่านี้
บานปลาย
บานไป
ผมขอให้มันยุติลงแค่นี้ก็แล้วกัน
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูก
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไงลูก
ไอ้แถบ
เล่าเล่า
สัตว์นั่งแก่อยู่เนี่ย
นี่ มึงนวดให้กูสิวะพ่อลูกน้องพ่อนี่มันแก่แล้วนะ
เฮ้ยมึงเล่าสิเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรใครรังแกลูกกูเกิดเรื่องอะไรรู้หรือเปล่า เลี้ยงเบืองเข้าสุกไม่ดูแลลูกกูเลย
เออ เอาเป็นว่าไอ้เสือกเนี่ยนะมันทำร้ายฉันแล้วก็สมศรีวันนี้นะถ้ามันมีหน้าอยู่ในบ้านฉันไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วเว้ย
ใช่ ฉันเห็นด้วย
ใช่ ใช่ลูกยังดีมากดีมากลูกมีบทแล้วลูกมีบทแล้ว
ใช่จ้ะ ใช่
อุ้ย
รออยู่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
อุ้ย
กำนันจ๋า
ทำไม
ฟังก่อนนะจ๊ะ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ก็เพราะว่าคุณหนูน่ะเข้าใจผิด ไปฟังอีเมลเขาเล่า ว่าฉันจะไปเป็นเมียกำนัน แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยกำนันก็รู้ว่าฉันมาที่นี่เพื่อทำงานจะใช้หนี้ ไม่ใช่จะเป็นเมียกำนันดูสิสภาพกำนัน แก่ก็แก่ ตัวก็ดำหนวดก็เยอะยิ่งแก่ยิ่งดูไม่ได้ ใครเอาไปเป็นผัวคงจะแย่ที่สุดเลยนะจ๊ะ
โอ้โหย
เดี๋ยวกูเตะปากแตก
ไอ้ กาหลงที่มึงด่านะ
ไม่ด่าพ่อ
ด่านะโดนคู่เลยนะกูด้วยนะ
โถย กาหลงปากดี มึงก็อาศัยชายคาบ้านกู
ถูกต้องไอ้หนู
มึงนี่มันก็หน้าไม่อาย
กตัญญูที่สุด
มายืนให้มันด่าอยู่ได้หน้าสตีน
อ่ะ
แม่งพูดแล้วโมโหปะโถ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ย
ไอ้นี่ก็ไปนั่งให้เขาถีบเฉยเลย
แม่งบีซะเจ็บเลยโมโหเนี่ย
ถ้าเกิดมันคุยกันดีไม่ได้พวกมึงใจพวกมึงว่ามาเลย
เออ
กูก็พร้อมแล้ว
เอาไงใจเย็นไว้
จัดการมาเลย
เอาเอาอย่างนั้นเลยนะลูกนะจัดการเลย
ลูก
เออ
ถ้าอย่างนั้นก็พวกมึงกูจะขอไล่มึงออกจากบ้านจากนี้สืบไปพวกมึงไม่ต้องเป็นหนี้กูอีกกูอนุญาตให้มึงออกจากบ้านกูได้
ขอบคุณจ้ากำนัน
ไปไป
แต่